คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรดับสิบล่างระยะยาวตลอดชีพสูตรที่หนึ่งนะครับกดติดตามนะครับคุณจะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณในทุกแง่ทุกมุมของหวยรัฐบาลไทย หรือลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะครับก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณนะครับและเก็บสถิติร่วมกันนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับเรามาดูกันเลย
ศูนย์เจ็ดสี่แปดสามสี่สองเก้าหกครับเราจะในส่วนของ หลักร้อยรองที่หนึ่งบวกด้วย หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ ร้อยหน้าครั้งที่สอง นะครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกนะยี่สิบหกเอานำเลขหก แล้วบวกต่อครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้านั้น ไม่ตกในหลักสิบล้านครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเลขกับตัวเลขห้าห้าไม่เป็นหลักสิบล้านครับ สิบแปดมีนาคมหกสองคำนวณกับเลขเก้าเก้าไม่เป็นหลักสิบล้านครับ สิบหนึ่งเมษายนหกสองคำนวณกับเลขสามสามไม่เป็นหลักสิบล้าน สิบแปดเมษายนหกสองสิบแปดเมษายนหกสองคำนวณเลขกับเลขเจ็ดเจ็ดไม่เป็นหลักสิบล้าน สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขกับเลขเก้า เก้าไม่เป็นหลักสิบล้านครับ สิบหกพฤษภาคม สิบหกพฤษภาคมหกสอง คำนวณเลขกับตัวเลขเก้าเก้าไม่เป็นหลักสิบล้านครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขกับตัวเลขเก้า เก้าไม่เป็นหลักสิบล้านครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขกับเลขเก้า เก้าไม่เป็นหลักสิบล้านครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขกับตัวเลขหนึ่ง หนึ่งไม่เป็นหลักสิบล้านครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณเลขกับเลขสอง สองไม่เป็นหลักสิบล้านครับ หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสาม สามไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขดับเลขสี่เลขสี่ครับต่อเดี๋ยวนะเลขสี่ สี่นั้นไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขดับเลขหกหกไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกหนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสาม สามไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสาม สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณกับเลขห้า ห้าไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับเลขสอง สองไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับเลขหกหกไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณกับเลขสาม สามไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสามสิบหกสิบหกหกสอง คำนวณเลขดับเลขหกหกไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณกับเลขสาม สามไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามเจ็ดบวกสองเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าบวกศูนย์ได้เก้าเก้าบวกเก้ามันที่เป็นสิบแปดที่ดับเลขแปดครับ แปดไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณกับเลขห้า ห้าไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามคำนวณกับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณกับเลขห้า ห้าไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณกับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณกับเลขหนึ่งเลขหนึ่งครับตามไปนะเลขหนึ่ง หนึ่งไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณกับเลขห้า ห้าไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิสิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณกับเลขสอง สองไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณกับเลขสาม สามไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณกับเลขหก หกไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณกับเลขแปด แปดเป็นหลักสิบล่างเป็นครั้งที่หนึ่งเองนะครับในปีหกสามนะเป็นหลุดเอง ปีหกสามนะครับเพิ่งหลุดนะครับครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณระดับตัวเลขแปดแปดไม่เป็นหลักสิบล่างครับแปดแปดเป็นหลักสิบล่าง สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณระดับเลขห้า ห้าไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณระดับเลขเก้า เก้าไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณระดับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณระดับเลขเก้า เก้าไม่เป็นในสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขกับเลขเก้า เก้าไม่เป็นในสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขกับเลขสอง สองไม่เป็นในสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขเลขกับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขกับเลขแปด แปดไม่เป็นในสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขกับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับรูปสิบจะหลุดเป็นครั้งที่สอง เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่งพบในหลักสิบล่างหลุดเป็นครั้งที่สองเท่านั้นนะครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขกับตัวเลขเก้า เก้าไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับสามบวกสามบวกสามเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดดับเลขแปด แปดนั้นไม่ปรากฏหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณดับเลขเก้าเลขเก้าครับเรามาดู เก้าไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณเลขกับตัวเลขเก้า เก้าไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขกับตัวเลขสอง สองนั้นไม่เป็นในสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขกับตัวเลขแปดแปดไม่เป็นในสิบล่างครับ สิบหกหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขกับตัวเลขแปด แปดไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขกับตัวเลขเก้า เก้าไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขกับตัวเลขเจ็ด เจ็ดไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ นะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็น ห้าบวกสามเป็นแปดแปดบวกหกเป็นสิบสี่สิบสี่บวกเก้าคงที่ครับเป็นยี่สิบสามใส่สาม สามไม่เป็นสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ สิบบวกเก้าก็เป็นสิบเก้าสิบเก้าใส่เก้าเก้าไม่เป็นสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับแปดบวกสี่บวกศูนย์แปดบวกสี่บวกศูนย์เป็นสิบสองสิบสองบวกเก้าคงที่เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งไม่เป็นในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสาม หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณหัวเป็นเลขแปดแปดไม่เป็นมีไอหลักสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับคำนวณเล่นกับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเล่นกับเลขเจ็ด เลขเจ็ดไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเล่นกับเลขสาม สามไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับสี่ บวกแปดเป็นสิบสองสิบสองบวกสามเป็น สิบห้าสิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่เศษสี่สี่ไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่เก้า บวกเก้าเป็นสิบแปดสิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหกยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าเป็นที่เป็นสามสิบห้าเศษห้าห้าไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสามหกเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าได้ดับเลขเก้าอ่าได้เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นที่เป็นสิบแปดได้ดับเลขแปดครับแปดไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ สาม บวกเก้า สามบวกสองเป็นห้าห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามได้ดับเลขสาม เลขสามนั้นไม่ตกในหลักสิบล่างนะครับต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกหนึ่งพฤศจิกายนหก หกสี่นะครับแบบนี้ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองเก้าเก้าห้านะครับ ศูนย์ บวกแปดได้แปดแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า ถูกต้องนะ โอเคได้รับเลขเก้าหนึ่งสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับเลขเก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ เก้าไม่พบในหลักสิบล่างนะต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับเรามาดู หลักร้อยลงหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วย หลักหน่วยของสามหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับร้อยหน้าครั้งที่สอง นะครับ เจ็ดบวกแปดบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่เป็น เท่ากับ ของผมได้สิบเก้าครับได้เท่ากันไหมสิบเก้า สิบเก้าบวกอ่าสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าของที่ครับสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดใส่แปด ยี่สิบแปดใส่แปดจะใส่เป็นกรอบนะโอเคใช้สีทุกคน โอเคนะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ นะครับคำนวณเลขจากได้เลข แปดเลขแปดนะ เรามองนำมาตรวจสอบนะครับเลขแปด เลขแปดหนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองเก้าแปดสองนะครับ เลขแปด พบในหลักสิบล้านนะครับมีสะดุดเล็กน้อย นะครับ มีสะดุดเล็กน้อย สักครู่นะครับ เอ่อเป็นการหลุดครั้งที่สาม เท่านั้นนะครับตั้งแต่ปีหกสองอันนี้ปีหกสี่นะครับหลุดครั้งที่สาม นะครับผมเชื่อว่า สูตรกลับมาเดิมปกติแน่นอนนะครับมาดูนะครับหลุดครั้งที่สามเลขแปดพบในหลักสิบล้าน ต่อมาก็เป็นหนึ่งธันวาคมหกสี่ดูว่าที่ถึงงวดนี้ครับต่อไป ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวออกแปดสองนะครับ สอง บวกศูนย์ได้สองสองบวกเจ็ดเป็น สองบวกเจ็ดแปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้า เก้าบวก เจ็ดแปดเก้าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปดเท่ากับเลขแปดเลขตัวเดียวกัน หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด นะครับ เลขแปดครับแปด เรามาดูครับสิบหกธันวาคมออก หกสามเก้าสองสามห้าสองเก้าแปดสามเลขแปดนะครับรู้สึกรู้สึกจะสะดุดนะครับ เป็นครั้งที่ สี่หรือเปล่า สักครู่นะครับ นะครับอันนี้หลุดเป็นครั้งที่สี่นะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับสถิติคงไม่ได้หลุดติดต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นเนาะ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับเรามาดูนะครับในส่วนนี้เพื่อที่จะนำเอาไปเทียบกับ สูตร ดับสิบล่างสูตรอื่นๆที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้นะอ่ามองข้ามไม่ได้ หกสามเก้าสองสามห้าสองสองห้าแปดสามครับ สองบวกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเป็นเก้าได้แปดได้แปดลบเป็นเก้านะ เก้าเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้ดับเลข แปดอยู่แล้วครับท่าน สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวสามหกครับ เลขแปดไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวสามหกครับ ศูนย์ บวกหนึ่ง ได้หนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบสี่เป็นสิบนะสิบบวกเก้าคงที่เป็นสิบเก้าได้ดับเลข เก้า สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับ ดับในส่วนของหลักสิบล่างระยะยาวนะครับเรามาดู หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าได้เป็นอ่าเป็นเก้านะอ่าเอาไป เก้าช้าๆอะไรกันเก้า เก้าบวกเก้าคงที่เป็นสิบแปดสิบแปดใส่แปดครับแล้วใส่ข้างหลังคือเลขแปดครับได้ดับเลขแปดนะ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างออก สามศูนย์ เลขแปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกห้าเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์สามบวกด้วยสองเป็นห้า ห้าบวกด้วยศูนย์เป็นห้าได้เป็นเป็นห้าก่อนนะใส่เลย ดูสถิติด้วยนะครับอย่าเชื่อผมสักร้อยเปอร์เซ็นต์คุณดูสถิติด้วยคุณลองคำนวณด้วยนะครับ คุณต้องเชื่อตัวคุณเองนะ ห้าบวกด้วยเก้าเป็นสิบสี่ โอเคนะผมคำนวณตามนี้แหละตามสถิติที่เกิดขึ้น สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับคำนวณดับสิบล่างได้เลขแปดใช่ไหมแปด เรามาดูซิแปดไม่พบในหลักสิบล่างนะครับเรามาดูหนึ่งมีนาคมหกห้าครับศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับเลขแปดไม่พบในหลักสิบล่างนะ ต่อมาครับเรามาดูศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ดเก้า เก้าบวกด้วยหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะยี่สิบสามบวกเก้าครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสิบสอง เดี๋ยวนะยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสิบสอง สามสิบสองสามสิบสองก็ต้องใส่เลขสองใช่ไหม โอเคใส่เลขสองได้ดับเลขสองสิบหกมีนาคมหกห้าครับออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สามนะครับเลขสองไม่พบในหลักสิบล่างนะครับต่อมาครับสิบหกมีนาคมนะครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด แล้วกัน แปด แปดบวกเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด อ่ะสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกเก้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวกันสิ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกเก้าสิบเจ็ด สิบแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกครับขอไป บวกตกเป็นหนึ่งตัว ยี่สิบหกบวกเก้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามสิบห้าสามสิบห้าใส่ห้าครับ โอเคได้รับเลขห้านะครับ ต่อมาครับหนึ่งเมษายนครับเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองต่อหนึ่งศูนย์นะครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหก
หกบวก หกบวกแปดสิบสี่ สิบสี่บวกสามสิบสี่ หก บวก แปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามสิบเจ็ดขออภัยสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก ใส่หกครับ โอเค ถูกต้อง สิบหกเมษายนหกห้าครับ ออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างห้าแปดนะครับ เลขหกไม่พบในหลักสิบล่างครับ เรามาดูกันต่อนะ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วย หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสอง สิบแปด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสอง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเนาะ เอาให้ชัวร์ ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าคงที่ครับ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า นะครับ สองพฤษภาคมครับ ออกหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวละศูนย์เก้า นะครับ เลขเก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้านะครับ สิบเก้าบวกเก้าเป็นสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ใส่แปดครับ แปดครับ เรามาดูสิบหกพฤษภาคมครับ สิบหกพฤษภาคมออก หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างออกศูนย์หก นะครับ ศูนย์หก เลข แปด ไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาสิบหกพฤษภาคมครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ได้ผลรวมสิบสี่นะ สิบสี่บวกเก้าคงที่ครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใส่สาม นะครับ สาม เรามาดูครับ สิบหก หนึ่งมิถุนายนครับ ออก สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออกศูนย์สอง นะครับ เลขสามไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาหนึ่งมิถุนายนครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่นะ สิบสี่บวกเก้าคงที่ครับ เป็นยี่สิบสามใส่สาม สาม เรามาดูครับ สิบหกมิถุนายนครับ สิบหกมิถุนายนออก สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด สองตัวล่างเก้าสอง นะครับ เลขสามไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกมิถุนายนครับ แปด บวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด แปด บวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวก สอง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ได้ผลรวมสิบเก้านะ สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าครับ สิบเก้าบวกเก้าคงที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เราใส่เลขแปดครับ ก็ได้ดับเลขแปด นะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับสิบล่างระยะยาวตลอดชีพนะครับ สูตรที่ หนึ่งนะครับ กดติดตามไว้เลยไว้ตัดเลขนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ